ยังรักกันดีครับ ก็ยังรักกันดีทุกอย่างก็ยังมีความสุขกับชีวิตทุกวันครับ
ซ้อมซ้ำใจ
อาจจะร้องแล้วเหรอยังไม่ได้กดกล้อง
ยังยัง <laughs> ไม่ไม่ใช่หนูค่ะหนูยังโอเคอยู่
คืออะไรที่เป็นทรัพย์สินทุกอย่างอะส่งมอบไปหมดแล้วนะครับ เครื่องเพชรทองคำแบบที่ทุกคนเห็นเนาะคิดว่ามีความสุขมากขึ้นที่ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็ผมว่าอะไรที่ที่เป็นสิ่งที่ต้องทำในฐานะสามีภรรยา จริงๆผมว่าผมทำได้ครบ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดในหน้าที่ที่ได้รับในบทบาทใหม่อันนี้แล้วกันครับ
อืม อ่ะบุ๋มค่ะขออีกเรื่องนะเรื่องที่แบบว่ามีแบบคนเข้าใจผิดว่าเป็นคู่เราอักษรอักษรคำใบ้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
แต่งงานแล้วเออ
อ่าอะไรนะสามีจัดงานแต่งอลังแต่ว่าภรรยายังไม่ได้สินสอดอะไร
อืมแล้วก็สามีมีสามีมี
สามีนางร้ายอะไรอย่างคนโยงเป็นคู่เรา
หญิงอื่นอีก
มีคนอื่น
ช้ำใจ
คนคนโยงเป็นคู่เราค่ะยังไงเอ่ย
ยังยังรักกันดีครับ ก็ยังรักกันดีทุกอย่างก็ยังมีความสุขกับชีวิตทุกวันครับ
ซ้อมซ้ำใจ
อาจจะร้องแล้วเหรอยังไม่ได้กดกล้อง
ยังยัง <laughs> ไม่ไม่ใช่หนูค่ะหนูยังโอเคอยู่
อ่ะอย่างอย่างมันมีประเด็นตรงที่ว่าสินสอดเจ้าสาวยังได้ไม่ครบ
ก็จริงๆอะสิน
แต่ของเรายืนยันใช่ไหมคะ
สินสอดคืออะไรที่เป็นทรัพย์สินทุกอย่างอะส่งมอบไปหมดแล้วนะครับ เครื่องเพชรทองคำแบบที่ทุกคนเห็นเนาะ
ใช่ยูนิเซฟ
รถ
ที่ไหนก็ไม่รู้สักแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้
รถปะ เอาไปไว้หมดแล้วครับ แล้วก็
เดี๋ยวโจรเข้าบ้าน
ฮะ
เดี๋ยวโจรเข้าบ้าน
แต่เราไม่ได้ระบุไงว่าอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลกนี้
เอ้ารู้หมดเลย เดี๋ยวย้ายที่ก่อน
เออ
โอเคจริงๆมันซีเรียสไหมอยู่ดีพอแต่งไปปุ๊บยังไม่ได้ผ่านกี่ปีเลยมันก็มีข่าวลืออะไร
ไม่ได้ เอาเอาผมเหรอครับ
ไม่คนก็โยงเป็นคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
คู่เรา
โยงเป็นคู่เราแล้วเหรอ
เขาโยง พี่พี่มีกิ๊กหรือเปล่าคะ
ก็ ทำตาดุด้วย
อ่ะพี่ตอบค่ะ
หรือว่าจะใช่
ฮะ
หรือว่าจะใช่
ไม่มีหนูค่ะไม่อย่างงี้ครับ
นะ
ผมอะมีความรู้สึกว่า ไม่ไม่คือไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยอ่านข่าวอะไรที่เป็นคำย่อหรืออะไรก็ตามแต่ว่าถ้าให้บอกสถานะตอนนี้ก็คือมีความสุขดีคิดว่ามีความสุขมากขึ้นที่ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็ผมว่าอะไรที่ที่เป็นสิ่งที่ต้องทำในฐานะสามีภรรยา จริงๆผมว่าผมทำได้ครบ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดในหน้าที่ที่ได้รับในบทบาทใหม่อันนี้แล้วกันครับ
อืม อ่ะแล้วบุ๋มเรารู้สึกไงบ้างมีข่าวที่ออกมา
หนูไม่ได้อ่านเลยค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้หนูว่ามองทำตัวเหมือนคนแบบติดหนี้อะไรก็ไม่รู้ว่างง ก็คือแบบอยากหาเงินอยากทำนู่นทำนี่อยากมีความสุขกับการทำงานอะไรเงี้ยจริงๆหนูไม่ได้อ่านข่าวเลยจริงๆหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครหนูก็อยากเผือกเหมือนกันตอนเนี้ย
เออเพราะไหนเขาบอกว่าเราไร้ของเราร้อนเงิน
โอ้หนูก็ว่าตัวเองเหมือนกัน เพราะตอนเนี้ยบางทีก็ไลฟ์จนรู้สึกว่า แล้วความสุขจริงๆเราอยู่ไหนในเมื่อเราหาเงินมาแล้วเราก็ไปซื้อของแต่เรายังไม่มีโอกาสได้เล่นของเล่นที่เราอยากเล่นหรือว่าเอาของที่เราซื้อมาใช้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราทำงานเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแอบคิดอยู่ ก็เลยยังไม่อาจจะแบบไปโฟกัสเรื่องอื่น
อืม
แต่ว่าไม่ได้ยังไม่ได้ร้อนเงินเดี๋ยวร้อนเงินเดี๋ยวมาของานเพิ่ม
นี่ไงของข้างๆดีกว่าง่ายกว่าของงาน
ขอตังค์หน่อยค่ะอย่างเงี้ยเหรอไม่ได้
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะครับ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอฝั่งนู้น